สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ สัปดาห์นี้อ่ะต่อกันเลยจ้ะ 9-16 เดือนธันวาคมไพ่อยากบอกอะไรกดไลค์กดแชร์จ้า The Temperance 4ไม้เท้าและราชินีไม้เท้า เห็นความสำเร็จ เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการเติบโตก้าวหน้า เห็นว่าคนวันพฤหัสมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มีเกณฑ์การได้ทำอะไรใหม่ๆ ลองสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้น The Temperance ย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายโต๊ะทำงานใหม่ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ย้ายสาขา ย้ายตำแหน่ง ได้ลองสิ่งใหม่อะไรใหม่ๆราชินีไม้เท้า การได้รับมอบหมายให้ทำงานที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้า การบริหารการจัดการตำแหน่งสูงขึ้น อาจจะดูจู้จี้จุกจิกนิดนึง แต่มองแล้วส่งผลดีกับคนวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ มีเงิน มีงาน มีข้อเสนอ มีโอกาสรออยู่ หรือแม้แต่คนที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้การเขียนย้าย การไปบรรจุนะ หรือเราอยากจะอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนั้นยาวๆ อยู่ตรงนั้นนานๆ มีโอกาสได้รับข่าวดี คนตกงานว่างงานได้รับข่าวดี คนรอบรรจุ คนรอเรียกได้นะ คนรอย้าย คนรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะ หรือแม้แต่เริ่มต้นธุรกิจ เริ่มทำอะไรบางอย่างถือว่าดี บางทีอาจจะทำกับคู่หูคู่พันธมิตร บางคนอาจจะทำกับคนรักกับคู่ครองนะ ช่วงนี้เรื่องงานนะ หรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัวจะมีเรื่องอารมณ์ หงุดหงิด ราชินีไม้เท้าเป็นไพ่จู้จี้จุกจิกบงการ ต้องสั่ง ต้องจัดการ ต้องจัดแจง ช่วงนี้อารมณ์จะค่อนข้างแปรปรวนนิดนึง อาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าปัจจัยภายนอกมันควบคุมไม่ได้ ก็อย่าเอาอารมณ์ไปใส่ใจกับมันนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดี สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดี การเดินทางปลอดภัยส่งผลสำเร็จต้องระวังเรื่องกรดไหลย้อน ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำย่อย มีไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำย่อย มีไพ่ที่เกี่ยวกับไหลกรดไหลย้อน บางคนมีปัญหาที่เกี่ยวกับข้อเข่า เขาเรียกว่าไขข้อนะ ไขข้อไม่ค่อยจะดีช่วงนี้นะ นอกเหนือจากอารมณ์ที่ต้องระวังนะ กรดไหลย้อนก็ต้องระวังนะ น้ำย่อยไม่ค่อยจะดีด้วยช่วงนี้ แล้วก็ระวังเรื่องข้อขา ข้อเข่า เรื่องการเงินของคนวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ดีมาก ไม่เดือดร้อน ไม่ติดขัด ถึงแม้ว่าไพ่เนี่ยไม่ได้มีไพ่การเงินขึ้นโดดเด่นโดยตรง แต่มีเรื่องของเงินเข้ามาแน่ๆ บริหารจัดการการเงินดีๆมันเป็นไพ่ที่หมุนเงิน มีสภาพคล่อง รับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปใครกลัวว่าจะหมุนเงินไม่ทันอาจารย์การันตีเลยว่าสัปดาห์นี้หมุนเงินได้ทันมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโชคลาภจากลางสังหรณ์หรือแมวดำหมาดำให้โชคให้ลาภนะคะเซนส์แม่นลางสังหรณ์ดีเจ้าที่เจ้าทางช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนในเรื่องของเงินทองคู่หูคู่พันธมิตรคู่ชีวิตช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองเพราะฉะนั้นการเงินยังเห็นสภาพคล่องการเงินยังเห็นความมั่นคงการเงินยังเห็นไพ่โชคลาภและอาจจะมีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ปิดจ็อบปิดจบไปแล้วรอคอยเฉลิมฉลองรอคอยรับเงินรับทรัพย์ก็มีโอกาสเป็นไปได้การเงินเนี่ย ยังรั่วไหลยังมีรายจ่าย แต่ถ้าคุณบริหารจัดการได้ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะสำหรับคนวันพฤหัสบดีที่เก็บเงินไม่อยู่แนะนำบูชาบ่วงนาคบาทรับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีค่ะแนะนำเสริมดวงการเงินนะคะ239ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางย้ำ239 บาทส่งฟรีไม่มีปลายทางนะเสริมเสน่ห์คนรักคนเมตตาผู้ใหญ่นิยมชมชอบเสริมความรักความสามัคคีเสริมความรักหนุ่มสาวผัวเมียให้รักกันสามัคคีกันปองดองกันแคปหน้าจอไว้แล้วส่งแชทมาสนใจบูชาพญานาคนะส่วนเรื่องของความรักก็มีบ้างอารมณ์ที่แปรปรวนก็มีบ้างที่หงุดหงิดอย่าไปจู้จี้เรื่องบางเรื่องเราต้องทำใจคำว่าคู่ชีวิตไม่ใช่เจ้าของชีวิตถ้าจะมาเป็นเจ้าของชีวิตเหมือนชี้นิ้วอะ สั่งต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ บางทีบางอย่างก็ต้องทำความเข้าใจเพราะไม่งั้นมันหงุดหงิดหัวใจอีกฝ่ายหนึ่งก็จะอึดอัดรำคาญก็ไม่รู้ว่าตัวคนวันพฤหัสเองเป็นคนจู้จี้จุกจิกหรือว่าแฟนของคนวันพฤหัสเองเป็นคนจู้จี้จุกจิกนะ เฮ้ย3วันดี4วันหงุดหงิดก็เป็นไปได้แต่ก็ยังรักกันมั่นคงใครที่ลงหลักปักฐานใครที่ลงหลักปักใจมีโอกาสได้ขอแต่งงานมีโอกาสได้มีงานมงคล4ไม้เท้าเป็นไพ่การเฉลิมฉลองเป็นสัญลักษณ์ของการวิวาห์ก็มองว่าเป็นความหมายของไพ่ข่าวดีในเรื่องของการขอแต่งงานก็ได้เช่นกันค่ะส่วนเรื่องของคนโสดคนโสดเอาแน่เอานอน ไม่ได้เลย อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวบางทีก็รำคาญ คือคนเข้ามาจีบจีบเยอะๆรำคาญมาวุ่นวายชีวิตกับคนวันศุกร์มากก็วันพฤหัสมากก็รำคาญเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสช่วงนี้เอาแน่นอนไม่ได้เหงาๆก็อยากมีแฟนแต่บางทีพอมีคนเข้ามาจริงๆก็เบื่อก็รำคาญไม่ต้องรีบช่วง 7-8 วันเนี้ยไปเอาเรื่องงานเรื่องเงินไปจัดการชีวิตให้เข้าที่เข้าทางอย่างอื่นมันไม่มีอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นไม่มีแฟนสัปดาห์เดียวก็ไม่ตายอะไรที่มันสร้างความจุกจิกรำคาญใจหรือใครที่มันไม่ถูกชะตาก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายนะ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจรจัดนะช่วยเหลือหมาแมวจรจัด หรือใครอยากร่วมบุญกับเด็กกำพร้า สามารถสมทบทุนกับอาจารย์ได้นะ กลางเดือนธันวาอาจารย์จะไปทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทน์นะ เซนแม่นลางสังหรณ์ดี ใครอยากดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีทักแชทมาได้เลย 1 คำถาม 39 บาท โทรคุยเปิดพื้นดวง โทรคุยเปิดไพ่ไม่จำกัดคำถาม เริ่มต้น 349 บาทนะ นี่ไงแมวดำนำโชค กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อาจารย์กับน้องมีตังลาไปก่อนค่ะ คนวันพฤหัสโชคดีค่ะ